สกิล Z ประมาณนี้นะผมอยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อย่างในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Korea Piece นะครับ ก็เสียงมาต่อยนะครับ เสียงพุ่ง เสียงกระโดด พอแค่นี้ปิดละ ใครอยากฟังเพลงอะไรไปเล่นกันเองนะครับ ลิงก์แบบอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็เป็นเกมของเกาหลีนะครับ ถ้าจะถามว่าเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้นะครับ คงไม่มีใครถามคำถามแบบนี้ ในช่องผม แน่ๆ แล้วว่าช่องใครก็ตามอ่ะคงไม่มีใครถามคำถามนี้หรอกเนาะน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ที่มีข่าวว่ามันก๊อป King Legacy หรือเปล่า อันนี้ผมจะไม่ออกความเห็นอะไรก่อนนะครับ จะไม่พูดอะไรเลยนะครับ ผมจะมาเล่นอย่างเดียวนะ เขาไม่แบบให้เล่นเราก็เล่นนะเขาแบบให้เล่นเราก็เล่นนะครับ ก็ผมจะยังไม่สนับสนุนอะไรเกมทั้งนั้นนะครับ รอดูไปก่อนว่ารอดู นักสืบวิเคราะห์อะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่ ไม่ใช่ ไปก๊อปมาไป ขุดไปอะไรขโมยอะไรใครเข้ามาหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ โอเคแล้วเราจบเรื่องนั้นไปดีกว่านะครับ โอเคครับเริ่มเกมมานะ ตรงนี้จะมี shop ให้เราซื้อนะ เป็นคาตานะราคา 5,000 นะครับแต่ฟอนต์มันก็แอบเหมือนในนี่อยู่นะในเบลด ก็แอบเหมือน King Legacy อยู่แหละนะ สุ่มผลเลเวล100อะตอนนี้ผมมีเลเวล1เองอะ อันนี้ spawn set ใช่ไหม มีโค้ดด้วยนะ โค้ดอยู่หน้าคลิป เดี๋ยวผมดูก่อนมีโค้ดอะไรบ้าง แซน โค้ดอยู่ไหน โค้ด แซน ได้เลยอะได้เพชร2เม็ด แล้วก็30 40 50 60 visit โอเค30แล้วก็4 4 4อะไรเนี่ย กูทำอะไร เอาใหม่ อันนี้เป็น40แล้วก็5อ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย50แล้วก็60 60ตอนนี้เราได้1 ล้าน ตอนนี้เรามีเงิน1 ล้านนะครับ แต่ว่า เรายังสุ่มผลไม่ได้หรอกมันใช้100อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแมปกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีเป็น quest Please Defeat Fight Rainy มันสามารถปรับเป็นภาษาเกาหลีได้ป่าวะ น่ารักวะอ๋อนี่ก่อน น่าจะไม่ได้ปะ ไม่น่าจะได้ shop ก็มีแค่เพิ่มค่าโชคอันนี้น่าสนใจนะครับ เพิ่มค่าโชคนะ ก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ หรือถ้าคลิปนี้คนดูมีเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองตีฟาร์มกันดู เลนอะไรอะเลนยี่อะ โอ้แล้วมันอย่างแรง ตีตัวหนึ่งกูเสียเลือดไป84ตีสองตัว โอเค ตามทฤษฎีกูตายเรียบร้อย เฮ้ย เรามีเงิน1 ล้านบาทนี่มา เราซื้อดาบนี่มาซื้อดาบ ตอนนี้ผมมีคาตานะแล้วท่าถือคุ้นๆว่ะ slash 1แล้วก็ slash 2เหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฆ่ามันเดี๋ยวฟัน damage 10ถ้าหมัดอะ หมัด damage ก็10เท่ากันนี่หว่า ดาบ slash 10ฮะ ถึงจะใช้ skill ก็เข้าแค่อ้าวมันไม่ตีอะ what the fuck เอาแล้ว bug แล้ว bug แล้ว เกมเพิ่งเปิดนะครับ อาจจะมี bug เล็กๆ น้อยๆนะครับ เรียบร้อย quest แรกอย่างนะ มันจะทำยากไปไหนฮะ มานี่ดิ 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 ตี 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 ฟาด โอเคอีกตัวหนึ่ง ตี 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 โอเค เราเสร็จภารกิจแล้ว ได้เงิน800อุ้ย เสร็จภารกิจหนึ่งได้6เวลเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ได้เยอะอยู่วะเนี่ย ตรงนั้นมีบอส มันต้องรับเวลตามเลเวลใช่ไหม รับภารกิจตามเลเวลป่ะ ใช่ ถ้าอันนี้ก็คงจะรับไม่ได้ Your level is low โอเค ตรงนั้นมีเป็นเกาะ เกาะทหารเรือนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นเกาะอลอง อันนี้ boat dealer ไหนดูสิ1,000เบลี่ไหนมา ขอดูเรือหน่อย อุ้ยทำไมน้ำเป็นไง ทำไมน้ำเป็นอย่างนั้นนะ What the freak ไม่บ่อย โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเพื่อ100นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะ โอเคครับผมก็กลับมาอีกรอบนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ฟาร์มไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่า ง่วงนะครับ ก็เลยหยุดฟาร์มไปนะครับ ก็เลยมาฟาร์มใหม่ตอนเช้านะ ตอนนี้ผมได้เลเวล 99 แล้วนะครับ จริงๆคลิปนี้ควรได้ดูตอน7โมงเช้านะครับ แต่ว่าผมง่วงเมื่อคืน ขออภัยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมเลเวล 99 แล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็จากที่ผมได้ลองเล่นมาสักนิดหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่ามี bug นะครับ แล้วก็แอนิเมชันดาบเนี่ยมีแค่ท่าเดียวนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ แล้วก็มี bug นะครับ ดูนะ ผมจะทำ bug ให้ดูนะครับ กดตัว Z ครับปึ๊บ ไม่ bug แล้ว มันแล้วแต่ช่วงนะครับ กด skill แล้วมันชอบ bug นะสำหรับ skill Z แล้วก็ไม่ bug ละRG เหมือนกัน มันก็แล้วแต่ช่วงนะครับ ยังไงก็เกม Roblox มันก็ชอบ bug skill อยู่แล้วอะเนาะ นี่อย่าไปแล้ว โอเค วิธีการแก้ bug นะครับ ก็เวลามันลอยขึ้นไปเนี่ย ให้กดกระโดดหรือกด skill Q นะครับ มันจะค่อยๆร่วงนะครับ แต่ว่า อันนี้น่าจะนานหน่อยนะ นี่อ่ะลงมาละ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกกัน แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ลงน้ำไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถ้ามีแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเสียเลือดไหม โอเคครับผมก็ตอนนี้เราปรับมาที่ Fruit Dealer นะครับ เรามีเลเวล100แล้ว แล้วก็สามารถสุ่มผลได้แล้วนะครับ มา ผลแรก ผลอะไรเอ่ยไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวขอ set spawn ก่อนนะครับ เผื่อกินแล้วมันตาย จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ โอเคกินเลย ผลแรก Invisible นะ ผลหายตัวนะครับ แค่นี้แหละทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่หายตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับร่างกัน เก็บต่อเลย ผลเดิมดีโยนทิ้งละ ต่อ What the fuck มันมีผลเดียวได้ไงวะ What มันมีผลเดียวเหรอ What เฮ้ย หรือว่าเราต้องเปิดเสียงเกมวะ เปิดเสียงเกมดิ เฮ้ย กูถามจริงเหอะมันมีผลเดียวได้ไงเกมเนี้ย เฮ้ย เออ ผลอะไรอ่ะ กินดู ผลทรายนะครับ skill Z ประมาณนี้นะ ผมไม่สามารถใช้ skill ที่300ได้ Stack reset stack เอากดปุ๊บรีได้เลยเหรอ เออ ดีว่ะ 300อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ skill ให้ดู ผลทรายนะครับ skill Z Sand Spike โอ้โหยโอ้ย hitbox ใหญ่อะเนี่ยอ้าวแต่ทำไมมันไม่โดนดำอ๋อ โดนเนี่ย skill X Sand Attack Sand Tornado แล้วก็ skill V เป็นการบิน ฮะ บินตามเมาส์ปะตามเมาส์นะครับ นี่คือผลทรายนะครับ โอเค มา เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับ อันนี้ผลเดิมดี ต่อเลย ผล Invisible นั่นไง ผมว่าแล้ว ต่อ เฮ้ย เกมนี้มันเกลือจังอะฮะ ใช้เพชรสุ่มดิ มันก็เหมือนเดิม ไหนใช้เพชรอีกรอบ ผลเดิมเลย อะไรเนี่ย ผล Invisible เต็มไปหมด What the fuck เรียบก็คงได้รีวิวแค่ผลเดียวนะ โอ้โหแต่ hitbox skill นี่ใหญ่มากอะดูดิ ใหญ่จัดแบบโดนทั้ง map อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เทนาโดนี่ ไม่ค่อยใหญ่นะแต่สกิลเซตนี่ใหญ่มากเดี๋ยวตายหมดเลยตรงเนี้ย อ้าวตรงนี้ไม่โดน ครับก็เกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็นะคล้ายๆ King Legacy บางจุดนะครับแต่ผมไม่ได้มองว่ามันคล้ายขนาดนั้นนะ ก็ต้องรอดูโค้ดนะครับว่ามัน เป็นยังไง ทีนี้ผมก็ยังไม่ซื้อ game pass อะไรนะครับแต่ก็แบบนี้นะคนเล่นยังไม่เยอะนะครับใครอยากจะลองเล่นนะครับก็คลิปนะครับลิงก์แบบนับอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับได้อะไรก็ลองบอกกันนะว่าสุ่มผลได้อะไรกันบ้างเนาะโอเคผมก็ช่วยอย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ เอ้ยผลนี้มันเยอะเกิน